โอ้กระแสเขาดีมาก
รู้สึกไงบ้างที่แบบ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรถาโถมเข้ามาขนาดนี้
มันไม่ใช่ค่อยๆมาไงคุณ ปกติเนี่ยแบบนักแสดงอาจจะต้องสะสมยอด follower ใช่ไหมแต่พวกคุณคือไม่กี่เดือนอ่ะมันก็จะเข้ามาตุ้มตุ้มตุ้ม มีแฟนคลับมากขึ้น ปรับตัวยังไงไหม
รู้สึกดีใจด้วยครับ แล้วก็มันก็ตกใจในเวลาเดียวกัน เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับพี่ แล้วก็ แต่ว่าช่วงนี้จริง ๆ คือเราก็ยังไม่ได้เจอแฟนคลับในขนาดที่แบบ มหาศาลจริง ๆ เพราะว่าเนื่องในสถานการณ์ด้วยครับ ก็ที่เปลี่ยนแปลงก็จะมีในโซเชียลเป็นหลักครับ
ในโซเชียลที่คนเขาแบบโอ้โหทั้งยอดไลค์ยอด follow คอมเมนต์
ใช่ ครับ
ครับ
ใช่
ต่างๆที่มันเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่านครบหมดไหมฮะ ดูไหม
ดูครับ แต่ว่าก็พยายามอ่านไปเรื่อยๆครับ ว่างๆก็อ่าน
เขาก็ขยันขึ้นกันเนาะติดเทรนด์ทุกวัน
เป็นภาษา อ๋อเขารักของเขาอะคุณ คืออย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราให้พวกเขารีวิวอะไรเงี้ยพวกเขาจะรีวิวได้ดีมากคุณ
ถามจริง
จริงเนี่ยเพราะว่าใครก็คือสนใจเขาพี่เลยอยากให้เราลองรีวิวกันเองรีวิวเพื่อน อ่ะสมมติคุณนุ้ยคุณรีวิวดิฉันอ่ะรีวิวต้นหอมสิ
ต้นหอมเหรอฮะโอเคสำหรับพี่หอมเนี่ยก็คือรู้จักกันมาเป็นโอ้สิบกว่าปีได้แล้วนะ
สั้นๆกำจัดความ สิบกว่าปีอ๋อรีวิว
ผู้หญิงคนนี้นะฮะ เป็นคนที่กลิ่นแรงมาก เพราะเขาชื่อต้นหอมต้นหอมจะมีกลิ่น
อื ม
แต่เป็นกลิ่นหอม
เนี่ย
ของผู้หญิง วัยหมดประจำเดือน
จบที่เป็นของผู้หญิงอ๋อ
แต่มันมีเสน่ห์ไง
มีเสน่ห์
มันมีเสน่ห์มันอาจจะไม่ได้ดูแรกแย้มเพราะอยู่มานานต้องยอมรับแต่ว่ามันเป็นแบบไปกลาง
ใช่ อ๋อวัยรุ่นตอนปลาย
ไปรุ่นโอ้โหไม่ได้
อย่างของคุณนุ้ยอย่างเงี้ย หลวมมาก
อะไร
เสื้อผ้าเขาชอบใส่ตัวใหญ่ๆ
พี่ชอบใส่ XXL เพราะว่ามันจะสบายตัว
เนี่ย
ผมไม่กล้าชงอะไรที่นี่เลย
อันนี้คือการรีวิว
เออ
แต่ว่าเราอยากรีวิวเพื่อนเราอย่างเงี้ยสมมติแบบว่าให้แฟนคลับชื่นชอบหลงใหลเอาไบร์ทก่อนรีวิววินยังไง
น้องผมตั้งแต่รู้จักกันมาเขา ใหญ่เขาใหญ่
โอ๊ย โอ้ย
ไม่ต้องพูด
ใจใหญ่
เอาใจใหญ่ใจใหญ่
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาดิ
ทำไม
ไม่ต้องแก้เก็บไว้แค่นั้น อย่าแก้เล่นอะไรอย่างนี้อย่าแก้ให้พี่กลับเอาคำนี้กลับไป
เอ ยาวไหม สายตาของเขาเนี่ย
มองการไกลไหม
สั้นแต่ไม่เยอะ
สั้นหรือไม่เยอะ
สั้นนิดหน่อย
สั้นแต่ไม่เยอะ
อ๋อสั้น
แต่พี่ดูแล้วนะ ไม่น่าสั้นนะ
<laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่แว่น
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่แว่น
เรารีวิวเพื่อนเราบ้างพี่บ้างพี่ไบร์ท
พี่ กูอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ
<laughs>
ใจไม่ดีแล้วนะตอนนี้
รีวิวพี่ไบร์ทบ้าง
รีวิวไบรท์บ้าง
โหพี่ไบร์ทนี่
ยังไง
เล็กครับ
เฮ้ย
ฮะ
อ่ะพอละพอละพอละไม่
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
หน้าเล็กหน้าเล็ก
สบายแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเขาเล็กใจเขาเล็กมันปลาซิวหรือเปล่า อะไรเล็กคะคุณวิน
หน้าเล็กครับหน้าเล็ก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 เขาหล่อ
หน้าเล็กอะดี
หน้าเล็กเวลาออกกล้องออกโทรทัศน์
พอดี
พอดีอยู่ในวงการได้อย่างสบาย
อ่า ใช่
ครับแต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เล็กแล้วมันจะพอดีบางอย่างใหญ่ก็ดีครับ ไม่แบบ
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้เก็บเอาไว้แค่นี้เก็บเอาไว้อย่างนี้
ให้พี่เอากลับไปบ้าน คุณ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกรีวิวอีก
จังเลย
เป็นพี่ที่น่ารักครับ
อืม
ก็เป็นคนที่
จะมีมุกอะไรไหม
เขาดุไหมเขาดุไหม
ดุนะ
หรอ
ดูเขาเป็นคนแบบจริงจัง มากกว่าครับ
แล้วเขาดุน้องไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไหววินแล้วไหว
ไหวอยู่ครับไหวอยู่
เวลาเขาดุเขาดุยังไงเขาเป็นสไตล์ยังไงนิ่ง
เขาจะรุนแรงครับ
วิ
ๆฮะ
แต่แล้วดุดันนะ เหมือนสัตว์ป่าเลยดุดันดุดันดุดันเงี้ยวเงี้ยว
นี่รายการอะไรอ่ะ
ก็ชูรักไงชูรัก
ชูรักชูรสอยู่ตอนกลางคืนนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
คุณเราจะมาทดสอบความเป็นคู่จิ้นของคู่นี้กัน เราจะให้แข่งจ้องตาใครกระพริบตาก่อนคนนั้นแพ้แต่ว่าคนแพ้จะมีบทลงโทษนะ
ก็คือ
ใครแพ้จะให้ไปจ้องตากับคุณหนุ้ย เป็นการลงโทษที่ทรมานพี่พูดเลย
เราแพ้เลย ได้สี่
เฮ้ยเขาตกลงกันเลยอะ ตกลงว่า
ดูเขาเกี่ยงกัน
พี่
เกี่ยงกันอะ
อะ
พี่สอนกีตาร์แล้วพี่ได้
เกี่ยงกัน
airtime แล้วเดี๋ยวเรา
เอ้ยไม่เป็นไรผมว่าผมอยากให้พี่เดี๋ยวผมรายการอื่นก็ได้
เฮ้ย
พี่
ไม่ต้อง
เราไม่ได้ยินเลยอะพูดอะไรกันอะ
นี่ ไม่ต้องแย่งกันมาจ้องตาพี่นะ นี่พี่พูดตรงๆนะอย่าแย่งกันจ้องตาพี่นะ
โอเคโอเคมาแข่งกันมา โอเค
พร้อมนะ
โอเค
พร้อมนะ1 2 3
อย่าเป่าลมไม่ได้เลยนะใส่ face shield
ไม่เราอะ
คลิปเลย airtime เชื่อพี่ไป
คนแพ้ได้ก็ได้จ้องตากับนุ้ยนะโคตรซวยเลย
เร็วเร็ว
ตั้งแต่
อ่ะ
ตายแห้งตาย
เราแข่งกันมา
กระพริบแล้วเมื่อกี้
อะไร
อ้าว โอ้บาย
แข่งกันยังไม่ทันถึงไหนเลยครับไบรท์ที่มัวแต่พูดอำน้องก็เผลอกระพริบตาแพ้ไปซะอย่างนั้น อย่างนี้ต้องเจอบทลงโทษไปตามระเบียบ
โคตรซวยเลยอ่ะอุ้ย
ขอโทษจริงๆนะว่ารายการเรากติกาค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดด้วยอ่ะ
จะต้องจ้องตากับคุณนุ้ยกระโถนไหมกระโถนแค่ที่เตรียมไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องจ้องไม่ต้องลงโทษเขา
อ่ะพร้อม ถ้าน้องไบร์ทแพ้ก็คือไม่เป็นไรแต่ถ้านุ้ยแพ้เนี่ยให้ออกจากวงการ อย่าคิดอะไรกับน้องเขานะเราเป็นรุ่นพี่นะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็10 กว่าปีเหมือนกันนะ นี่พอ ได้จังหวะดีๆก็คือจะออกแล้วเหรอเนี่ย
แล้วออกไปเป็นพิธีกรสตรอเบอรี่คัพเค้กเพราะน้องเขามาอยู่นี่แล้ว
รายการเขาไม่มีแล้ว รายการเขาไม่มีแล้ว
คือ ผมมาปกติเวลาไปทำรายการไหนแบบจะปิดหมดเลยผมรายการ
อ้าว
หมายถึงว่าเข้ารายการไหนรายการนั้นจะปิดตัวใช่ไหม
แล้ว แค่ไปทำใช่ไหมไม่ได้มาเป็นแขกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นพิธีกรใช่แขกไม่เกี่ยวแขกไม่เกี่ยว
อ๋อ โอเค
ครับ
นึกว่าถ้าเป็นแขกเข้ารายการไหนรายการปิด
ใช่
จะพี่ไม่ได้ว่างานนี้นะพี่ประทับใจในตัวเราสองคนนะแต่ถ้าเข้าไหนรายการไหนแล้วปิด
อ่ะ
ออกนอกสตูไปเลย สองคนออกนอกสตูไปเลย
อ๋อเพราะว่ารายการพี่ตอนแรกอะสตูใหญ่เท่านี้เลยนะ
เออ
ช่วงนี้โควิดเนี่ยเหลือแค่นี้
เคยดูอยู่
ใช่
แล้วนะ
เหลือเท่านี้แล้วอะดีไม่ปิดตัว
ไม่แต่รายการทองแค่ที่แค่นี้ก็พอจะอบอุ่นจะได้คุยกันได้ใกล้
อ๋อจริงๆโซฟาแค่ตัวเดียวก็พอนะอันนี้ก็เกินความจำเป็นไปละ
เกินงบนี่ถามตรงๆนะเมื่อไหร่เขาจะทำโทษ
เอาละค่ะเวลาไม่ได้พอขนาดที่จะทำโทษนะคะเราก็จะข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะ
น่าเสียดายมากๆเลยครับอืม
ไม่ต้องทำโทษไม่ต้องทำโทษ
อ๋อเหรอ
เขินทำไมมันอัตแววตาอะไรมากอ่ะ
ถามคำถามเขาดีกว่าขอแบบคำถามแบบ ชวนจิ้นอีกสักหนึ่งคำถาม
จากทางรายการ ถ้าให้สลับร่างกันได้1วัน ไบรท์อยากทำอะไรในร่างวิน
และวินอยากทำอะไรในร่างไบร์ทใช่
และวินอยากทำอะไรในร่างไบรท์
ผมอยากสำรวจ คฤหาสน์โอภาสเอกจรครับ
อ๋อ
อยากรู้แบบเออเอ๊ะเวลาตื่นมาแล้วแบบคุณหนูครับทานอะไรดีครับอยากรู้
อ๋อ
feel ว่ามันแบบยังไง
คุณเป็นคุณหนูเหรอ
ไม่ขนาดนั้นเนาะ
ไม่ใช่ ไม่
เรียกอะไรเรียกคุณชาย
ไม
ไม่คุณวิน
่ ไม่
ไม่มี ผมอยากเห็นบ้านเขาแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าตื่นมาในร่างเขาผมจะไปเดินดูบ้านเขา
อยาก ดูชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขา
รู้ว่าบ้านเขาเป็นยังไงแอบเห็นแบบ
อืม
แอบเห็นหลายครั้งแล้วอะไรแอบเห็นในตามโซเชียลอยากรู้ว่าทั้งบ้านมันมีอะไรบ้างแต่งบ้านยังไงเห็นน้องเป็นคนชอบแต่งบ้านด้วยอยากรู้ว่าแบบแต่งบ้านเป็นยังไงอะไร
คุณยังไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยไปไม่เคยไป
คุณวินล่ะถ้าคุณเป็นไบรท์เนี่ยคุณจะสำรวจอะไรเขา
เขาอยากสำรวจบ้านผมใช่ไหมฮะงั้นผมขอสำรวจร่างกายเขาแล้วกัน
เอ๊ะว่า เขาเล็กไปทั้งหมดไหมเพราะว่าเขาหน้าเขาเล็กไงใช
หน้าเขาเล็ก แต่เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้เล็กทั้งตัว
่
มันไม่เกี่ยวกัน ครับ
ไม่เกี่ยวกัน
หน้ากับขาเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันอยู่แล้ว
ขาเขาใหญ่
ใช่
ครับใช่ใช่
ขาเขาใหญ่
ฮะคุณไม่ได้ชมรายการชูรักชูรสอยู่นะฮะ
เอ๊ะอะไรออกอากาศได้บ้าง
อ่ะเพราะเนื่องจากรายการเราเป็นรายการเกี่ยวกับคู่รัก
ค่ะ
ครับ
เป็นคู่เพื่อนคู่ซี้คู่อะไรก็แล้วแต่ส่วนมากรายการเราจะนำเสนอเรื่องความรักเพราะฉะนั้นคุณสองคนมาวันนี้ขออนุญาตถามเรื่องความรักนิดนึงก็แล้วกันนะฮะ
ใช่ มีความรักครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
อืของผมประมาณป.4 ครับป.4 ตอนนั้นคือ ไปเรียนพิเศษที่หนึ่งแล้วโรงเรียนที่ผมเรียนคือเป็นชายล้วนเรียนกับผู้ชายมาตลอดเลยครับแล้วจนไปเรียนพิเศษมีผู้หญิง แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราชอบคนนี้มากนะครับเราก็เลยแบบด้วยความเด็กก็เลยแบบเดินเข้าไปบอกเขาเลยบอกว่าเนี่ยผมชอบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาชื่ออะไรเราต้องเรียกสมัยนั้นเราต้องเรียกเขาเป็นเด็กหญิงไหมเด็กหญิงหรือว่า
ไม่ครับเรียกชื่อเล่น
ชื่อเล่นธรรมดา
นี่อยู่แถวไหนอ่ะเรียกเพื่อนว่าเด็กหญิงอ่ะ
แบบเด็กหญิงอรดีเราชอบเธออย่างเงี้ย
เด็กหญิง อะไรอย่างเงี้ย เด็กหญิงพาราดี ก็ป.4 อ่ะ
แต่ก็น่ารักดีนะ
ใช่
ก็คือผมไปบอกชอบเขาเสร็จแล้วเขาบอกเนี่ย เธอไม่ใช่สเปคเราอ่ะเราไม่ชอบเธอ
เฮ้ยอกหัก
อะไรอย่างเงี้ย อกหักเลยเป็นรักแรกที่อกหัก
วินไม่ต้องกลัวเขาจะรู้เพราะว่าวินเดินไปบอกเขาเขารู้อยู่แล้ว เขาชื่อน้องอะไรอ่ะ
เขาอาจจะลืมไปแล้วครับ
น้องอะไร
ครับ
น้อง
น่าจะชื่อต้นหอมครับ
เฮ้ยเราเรียนรุ่นเดียวกันนะ
ตอนแต่ตอนนั้นพี่ว่าไม่
เฮ้ยพี่น่าจะเรียน
ด้วย ไหวพี่ว่าคน
พี่ว่าตอนนั้นพี่เรียนป .7 ป.7
ไม่น่าอยู่
อยู่ป.7
ถ้าอย่างนั้นอย่าใช้คำว่าแอบชอบเพื่อน ไม่ได้
เขาไม่ได้หมายถึงเพื่อนเขา
แอบชอบครูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครูใหญ่เดี๋ยวก็มาดูแป๊บนึง
ไบรท์ล่ะไบรท์ล่ะ
ครับ
เรียนชั้นอะไร
ป .4
ป.4 เหมือนกัน
ป.4 ครับอันนั้นคือมีการ
มีการอะไร
ปฏิสัมพันธ์พูดคุยกัน
ทำอะไรทำอะไร
มีการสารภาพเกิดขึ้น
เอ้ย
ครับ
ใครสารภาพกับใคร
ผมครับ
คุณทำยังไงคะ
เคยเรียนเลขนะมันจะมีกระดาษทดเลขป่ะ
อ่าฮะ
ฉีกมุม
เขียนว่า
เรา ชอบเธอไปแล้วขยับ
แล้วก็ปาไป
แล้วครู
เด็กมากเลยอะ
แล้วครู
คว้า
มาแล้วอาจารย์ใหญ่มาโรงเรียนนี้แล้ว
เฮ้ยแต่จริงๆวิธีนี้มัน work นะพูดเองไม่ได้มันเหมือน Line เหมือนส่งข้อความไปอะแต่ก่อนไม่มีเราก็
อ่าฮะ
ต้อง manual หน่อย
จริงเหรอ
ร่วมทำบุญประธาน 1,000 อันนี้มันใบผ้าป่าแล้วลูก <laughs> อ่ะเราจะเข้าสู่เรื่องของประเด็นความรักละเพราะรายการเราเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะเป็นประเด็นกับทางรายการคำถามจากทางรายการที่ส่งเข้ามานะคะ
เออ อืม
ถ้าแอบชอบเพื่อนสนิท จะบอกหรือไม่บอกและเคยมีประสบการณ์นั้นหรือไม่
อืม
เคยแอบชอบเพื่อนสนิทไหมคะ
ผมไม่เคยครับ
ไม่เคยวินนะ
ผมก็ไม่เคยครับ
ไม่เคย
อืม
เพื่อนสนิทเป็นผู้ชายหมดเลยก็เลยไม่เคย
เออ
ไม่แบบ
แอบชอบเพื่อนสนิท
เขาเรียนชายล้วน
เป็นผู้แบบผมเป็นผู้แบบ ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วผมจะไม่
อ่าฮะ
อะไรเลย
ไม่เปลี่ยน
แน่ๆ
เราไม่มีทางเป็น
สถานะ
ไม่
เพื่อนกันนะตรงนี้บอกก่อนนะว่าเราไม่มีทางเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นน้องเป็นน้อง
ใช่
เป็น
เป็นน้องเป็นหลานเป็นลูกได้
มึงเป็นได้แค่ ป้าเขาเท่านั้นล่ะ
มันก็เบรกหัวทิ่มเลยอะเผื่อเขาจะคิดใช้ความคิดอะไรหน่อยเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เราชอบเพื่อนเราจริงๆจะบอกไหม
ผมไม่บอกดีกว่า ผมกลัวสูญเสียความเป็นเพื่อน
นี
ผมว่าผ่ม
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
อาจจะไม่บอก
ไม่ต้องร้อง
คืออยาก
ต้องชั่งว่ะผมว่าต้องชั่งว่าแบบ
ได้เขาอะ
มันมีโอกาสที่เขาจะชอบเราไหมถ้ามีโอกาสผมบอกนะ
ถ้าเราบอกไม่ออกบางทีเขาก็ห่วงใยเรา
ถ้าผม
ในฐานะเพื่อน
ไม่เสี่ยง ถ้ามองไม่ออกก็ไม่เอา
มองไม่ออกไม่เอา
แต่ชอบมากชอบ
ครับ ไม่เอา
ตัดใจเลยเหรอ
ไม่ชอบความผิดหวัง
อ๋อไม่ชอบความผิดหวัง
ครับ
ดูเขาเป็นตัวอย่างบ้างไม่ใช่ว่าเราไปทั่วเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ แล้วก็หน้าแตกหน้าแหกมาแล้วเลือกแต่พระเอกทั้งนั้นเลยที่เราเอาอะ
คือพี่คิดอย่างเดียวเลยอะชีวิตพี่ยังต้องเจ็บอีกเยอะ พี่ก็เลยไปไม่หยุดเลยตอนนี้
ข้อต่อไปฮะ
ค่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่างคนที่เรารักกับคนที่รักเราจะเลือกอะไรฮะ